โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผมแคสลอต เหมือนเช่นเคยอยู่กับ map AOTR อีกแล้ว ผมเริ่มเบื่อแล้วเนี่ย โอ้โหทำแต่เกมเดียว โอ้โห โอเค คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับไททันหญิงนะครับนะ ตอนนี้ไททันหญิงเนี่ยมี teaser ออกมาแล้วนะทุกคน ตอนนี้นะโมเดลกับ skill แล้วพวกนี้เสร็จหมดแล้ว เหลือแค่อัปเดตนะทุกคนแบบอัปเดตเกมนะเหลือแค่นั้นแล้ว ตอนเนี้ย คือตอนนี้เนี่ยมันมีข่าวที่เกี่ยวกับ map เซิร์ฟทดลองใช่ไหม แล้วก็จะมีของไททันหญิงนะครับเพิ่งอัพมาเมื่อวาน คือเมื่อวานผมก็ถ่ายแล้วแหละ แต่ว่าคลิปมันไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่เนาะ โอเค คลิปนี้ผมก็เลยวันนี้ผมก็เลยจะมาทำคลิปที่เกี่ยวกับไททันหญิงล้วนเลยนะทุกคนแบบ ผมก็จะมีแบบเดี๋ยวตัดเป็นช่วงไว้ให้สำหรับใครที่ อยากจะเข้าไปได้เลยคือกดไปเลยนะ ผม เป็น timing ไว้ให้ละนั่นแหละ โอเค ผมจะมาพูดถึงไททันหญิงก่อนนะ ไททันหญิงเนี่ยคือเป็นตัวของแอนนี่ใช่ไหมในอนิเมะ คือเป็นตัวละคร ไททันตัวนึงนั่นแหละ ซึ่ง มันก็มีมาสักพักหนึ่งแล้วนะ คือโมเดลนะครับ ในโมเดล sneak อ่ะมันจะมีของไททันหญิงเนี่ยออกมาสักพักหนึ่งแล้วตั้งแต่เดือนที่แล้ว นะ คือเขาอะวางแผนไว้แล้วคือจากไททันเกาะเสร็จก็จะมีไททันหญิง ไททันหญิงเสร็จจะเป็นไททัน มหึมานะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ นั่นแหละ คือตอนนี้น่ะคือโมเดลอ่ะมันก็ออกมาก่อนเนี่ย อันนี้คือ skin ของ Battle Pass นะครับ ใครไม่รู้จัก Battle Pass ก็คือ มันจะเป็นภารกิจอะครับ แบบภารกิจ Battle Pass อะคือเราต้อง เล่น ให้ครบจำนวนเพื่อปลดล็อกรางวัลนะนั่นแหละ คือมันจะเป็น skin ใน Battle Pass นะครับ เหมือน skin ของโอนิกิริใช่ไหมของไททันเอเลนอะ ไททันจู่โจม แล้วก็ไททันเกาะก็จะเป็น skin น้ำแข็งมั้ง นั่นแหละ ของ Battle Pass นะ ส่วนของแอนนี่จะเป็นตัวดัมเมียมอย่างนี้นะ นี่ โอเค ต่อไปนะครับ เรามาดู skin กันเสร็จแล้วเรามาดู skill กันนะครับ skill ของ แอนนี่นะครับ ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์คลิปไว้ให้นะครับ ทั้ง 2 คลิปคืออันบนเนี่ยจะเป็นพูดถึง skill นะครับ ส่วนอันล่างจะเป็น gameplay ของ ไททันหญิงนะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูในตัวคลิปกันนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายแต่ละอย่างให้นะครับ ว่ามันเป็นยังไงเนาะ โอเค อันนี้คือตอนแปลงร่างนะครับของไททันหญิงนี่ เดี๋ยวผมขอเพิ่มคุณภาพให้นะ รู้สึกว่ามันไม่ชัดเลยประมาณนี้แล้วกัน โอเค นี่นะครับ ไททันหญิงเนี่ยก็จะมีการโจมตี 2 รูปแบบก็คือกดเมาส์ซ้ายกับเมาส์ขวานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือเมาส์ขวานะครับโอเค ตรงนี้คือหน้าต่าง skill นะครับ นะหน้าต่าง skill ของไททันหญิงเนี่ยค่อนข้างจะเป็นเอกลักษณ์กว่าของไททันเกาะและไททันจู่โจมเนาะคือมันมี skill ที่เยอะกว่านะ คือมันก็คือมันน่าเล่นอะทุกคนมันน่าเล่นมากเลยนะ โอเค skill แรกที่เขารีวิวนะครับก็คือ Roundhouse Kick นะครับก็จะเป็นการเตะตรงนะทุกคนน่าจะเตะตรงนะ คือมันจะทำ damage 240% ใส่ไททัน1ตัวไม่ก็ในระยะนะนี่นะเดี๋ยวผม เดี๋ยวเปิดต่อให้ดูนะนี่ อ๋อไม่ใช่คือ มันเตะ รอบๆตัวนะคือแบบเหมือนเตะตัดขาป่ะเนี่ย คือ damage มันแรงมากนะคือมันเพิ่มไป200เท่าไหร่ damage มันเพิ่มไป240% เลยนะทุกคน แต่ผมไม่รู้ว่าตอนเข้าเกมมามันจะปรับหรือเปล่านะอันนี้แค่ของตัวอย่างที่เขาโชว์ออกมานะทุกคนประมาณนี้ ต่อไปจะเป็น skill อะไร skill side kick นะครับก็จะเป็นเตะข้างนั่นเอง ก็คือ เตะตรงนั่นแหละใช่เตะตรงนะที่ผมดูในคลิปก็คือมันเตะตรงนะมันไม่ใช่เตะข้าง ซึ่ง อ๋อคือเราคือ หลังจากเตะเสร็จนะครับไททันปกติเนี่ยมันจะกระเด็นออกไปเลยนะทุกคนแล้วก็ทำ damage ใส่ ไททันในระยะไม่ก็ใส่ตัวมัน 210% นะทุกคนคือมันแรงมากอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะ เนี่ยเห็นปะมันกระเด็นไปเลยนะทุกคน เนี่ย แต่ถ้าไททันเอเลนอ่ะมันก็ไม่กระเด็นหรอกมันเป็นบอสนะทุกคน <laughs> มันเป็นบอส ต่อไปนะครับ skill Shriek นะครับ skill Shriek เนี่ยมันจะเป็นการคำรามนะครับเป็นการคำรามเหมือนไททันทั่วไปมันจะ heal แล้วก็ทำ damage รอบๆนะครับ นี่ก็ ทำ damage เท่าไหร่ 17% นะครับใส่ไททันรอบๆแล้วก็ stun 3 วิ heal ตัวเอง 5.3% นะครับน่าจะ heal 4รอบมั้งครับที่มัน คำรามอะนะ เนี่ยก็คำรามปกติแล้วนะทุกคน แต่รู้สึกว่าคำรามอันนี้มันจะเร็วกว่านะเหมือนแบบมันคำรามรอบเดียวนะทุกคนเนาะมันคำรามแบบรอบเดียวแบบ คำรามไปเลยเนี่ยเห็นปะ เนาะ แปลกดีนะทุกคนอันเนี้ย โอเค skill ต่อไปนะครับ Grapple นะครับ Grapple เนี่ยจะเป็นการจับไททัน ทุ่มแล้วก็เตะลงพื้นนะครับก็จะเป็น damage AOE นะทุกคนแบบ damage รอบๆนะ ไม่ใช่ damage เดี่ยวเนาะคือมันจะทำ damage 57% นะ โอเคเดี๋ยวผมให้ดูว่ามันเป็นยังไงเนาะ ขอแบบ AOT นะนี่ จับหนึ่งตัวเสร็จแล้วก็กระทืบลงพื้นนะไททันรอบๆก็จะโดน damage ไปด้วย ต่อไปก็คือ Crimson Bloom นะครับ Crimson Bloom มันจะเป็น passive นะครับคือมันจะมีความแตกต่างนิดนึงคือมันไม่ได้ใช้แบบปกตินะคือมันเราต้องต่อย เมาส์ซ้ายเนี่ย3ทีก่อนนะคือต่อยปกติ3ทีก่อนแล้วเราถึงจะใช้ skill นี้ได้นะครับ หลังจากเราใช้ skill นี้นะครับก็จะเพิ่ม damage 8% นะครับต่อการโจมตีปกตินะครับแล้วก็เพิ่มความเร็ว ใช่ไหม increase your damage อ๋อคือเพิ่ม damage ให้เรานะครับ 8% แล้วก็เพิ่มความเร็วหมัดปกตินะครับ 13.2% แล้วก็แต่ว่ามันจะ heal ช้าลงนะครับ 14% เหมือน ผมไม่แน่ใจว่ามัน ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงช้าลงนะแต่ว่านั่นแหละ skill มันจะเป็นอย่างนั้นแหละเนี่ยดูไม่ดูอันเนี้ยเห็นปะ คือเราไม่ต้องใช้ skill มันนะแต่ว่าแบบขอแค่ต่อยครบ3ทีแล้ว passive มันจะใช้งานทันทีนะทุกคน เนี่ย passive มันก็คือจะทำให้มือเนี่ยแดงนะครับมือเนี่ยมันจะมีออร่าสีแดงขึ้นมานั่นเอง นี่ แล้วก็กลายเป็นว่าต่อยตรงนะผมไม่แน่ใจว่าอันนี้เป็น skill หรือเปล่านะ แล้วก็กลายเป็นแบบต่อยตรงอย่างนี้เลยนะทุกคนแบบเนี่ยเห็นปะต่อยรัวเลย โอเคประมาณนี้แล้วก็ skill ต่อไปนะครับ skill Mimicry นะครับตัวนี้เอกลักษณ์กว่าที่อื่นนะครับเพราะว่าตัวนี้มันจะ Copy skill ของไททันตัวอื่นนะทุกคน งงวะคือมัน Copy skill ของไททันจู่โจมกับของไททันเกาะได้นะแต่มันก๊อปได้แค่อย่างละอันนะคือเราต้องเลือกในหน้านี้ก่อนนะทุกคน คือ Copy skill อะไร skill ของไททันเกาะก็คือไอ้ไททัน จู่โจมก็คือหมัดน้ำแข็งใช่ปะนั่นแหละมันก๊อปหมัดน้ำแข็งได้นะทุกคน แต่ถ้าเป็นของไททันเกาะนะครับก็จะเป็นอีกแบบนึง เนี่ย Armor Titan อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันก๊อป skill ไหนนะคือผมไม่เคยเล่นไททันเกาะนะทุกคนอันนี้ผมไม่แน่ใจใครมีข้อมูลก็มาคอมเมนต์ไว้ได้นะเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้แล้วก็กดหัวใจไว้ให้นะคือใครที่อยากรู้จริงๆอ่ะมาบอกไว้ได้นะครับว่าไททันเกาะมันเป็นยังไงนะ skill ตรงนี้เนี่ย ตรงนี้มันเขียนไว้ว่า คือมันจะเพิ่มไททันเกาะคือมันจะทำให้ เราป้องกัน damage มากขึ้นนะคือ 13.8% นะคือมันจะอยู่13 วินะเหมือนกันของไททันจู่โจมล่ะ ไททันจู่โจมนี่หมัดน้ำแข็งเนี่ยจะอยู่ 7.8 วินะทุกคนประมาณนี้ อันนี้คือไททัน skill เอกลักษณ์ของ ตระกูลแอนนี่นะครับ เราต้องมีตระกูลแอนนี่ก่อนนะมันถึงจะปลดล็อกของ Mimicry นะตัวนี้นะ skill บนสุดเลย นะประมาณนี้ ต่อไปก็คือ Resonance นะครับ Resonance จะเป็นนี่ผมเรียกว่าอะไรอะ Resonance อะคือมันเป็นการปลดล็อกขั้น skill ต่างๆนะ คือเราสามารถใช้Female Titan Charge นะครับคือไอ้ที่มันเป็นเซตกระจกอะของไททันหญิงได้เลยนะทุกคนแล้วก็มาปลดล็อกเหมือนไททันทั่วไปเลย คือมันจะปลดล็อกความสามารถพิเศษนะคือทำให้ไททันเราเนี่ยแข็งแกร่งขึ้น ตีแรงขึ้นวิ่งเร็วขึ้นอยู่นานขึ้นอะไรประมาณนี้ทุกคนเหมือนไททันทั่วไปนั่นแหละ นะประมาณนี้ เนี่ยเขาก็บอกไว้นะเลเวล1ก็คือ เพิ่มการฟาร์มเวลของ skill เพิ่มมากขึ้น 10% นะทุกคน ส่วนเลเวล2นะครับก็จะ เพิ่มทุก passive ability นะครับก็คือเพิ่มทุก passive skill นะครับ เป็นเพิ่มไปอีก2เลเวลนะครับก็จะตันอยู่ที่12นะครับ แล้วก็ เวล3นะครับ อ๋อเราสามารถแปลงร่างได้ระหว่าง stun ไม่ก็โดนไททันจับหรือกำลังจะกินนะครับแล้วก็สามารถแปลงร่างได้เลยนะทุกคน แล้วก็จะฆ่าไททันตัวนั้นทันที ประมาณนี้ ต่อไปนะครับเลเวล4เลเวล4ทำอะไร อ๋ออันนี้เหมือนกันเพิ่มไปอีกเลเวล1นะครับก็ ตอนแรกมันตัน skill มันตันที่เลเวล10ใช่ไหมตอนนี้ก็น่าจะตันที่14หรือเปล่าเมื่อกี้คือมันก็เพิ่มมา2เนาะก็น่าจะตันที่14ป่ะวะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าอันนี้คือ total อ่ะมันก็ไม่รู้ผมไม่แน่ใจอะทุกคนเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันตันที่เท่าไหร่นะคือมันเพิ่มมาอีก2เลเวล ให้กับ skill นะครับทุก skill นะ เลเวลตันมันก็จะเพิ่มขึ้น เลเวล5นะครับ อ๋อ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันหมายถึงอะไรนะ Hyper Armor คือถ้าเรา stun อยู่คือมันจะให้เกาะเราเหรออันนี้ผมไม่แน่ใจนะทุกคนอันนี้ก็ไปแปลอ่านเอาหรือผมเขียนไว้ใต้คอมเมนต์ให้นะกันนะใครที่อยากรู้โอเคนะ ต่อไป skill สุดท้ายนะครับเลเวลสุดท้ายนะครับก็คือ all skill and passive ability อ๋อเพิ่มทุก skill นะครับ เพิ่มเลเวลของทุก skill ทุก passive นะครับให้มันกลายเป็นเลเวล13นะครับประมาณนี้ทุกคนคือส่วนมากเนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มเลเวล skill ให้มันตันได้เยอะขึ้นนะครับแบบ ปกติตันที่เลเวล10ใช่ไหมก็พอเราอัพถึงเลเวล6นะครับก็เราก็สามารถที่จะอัพ skill ต่างๆให้ตันที่13ได้นั่นเองประมาณนี้นะทุกคน โอเคต่อไปพูดถึง gameplay นะครับคือ โอ้ยเสียงดังเหลือเกินคือ gameplay นะครับคือมันจะ เล่นไททันหญิงให้เราดูนะครับนี่ประมาณนี้อันนี้คือ skin ปกตินะทุกคน แต่ผมเนี่ยนี่คือ skill Crimson Blood ปะ หรือว่าอะไรวะผมจำชื่อ skill มันไม่ได้แล้วประมาณนี้ คือเขาก็จะเล่นให้ดูนะใครที่อยากดูเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ใต้ลิงก์นะทุกคน เนี่ยอันนี้คือเขาเล่นจนโอ้โหแม่งตันเลยทุกคน เนี่ยเขาก็จะมาให้ดูว่า เวลา เวล เลเวล skill เราตันเนี่ยมันจะประมาณไหนนะอันนี้อย่างเช่นคำรามเนี่ย damage มันก็จะเพิ่มขึ้นจากปกตินะทุกคนเนี่ย damage จะเพิ่มขึ้นตอนแรกเป็น17ใช่ป่ะตอนนี้เป็น19ละแล้วก็ อันนี้เป็นการแปลงร่างก็จะส่งผลถึงการ heal การ ขนาดตัวของ ไททันเรานะครับ แล้วก็ จำนวนเลือดนะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นถ้าเราเวลตันนะ ยิ่งเลเวลเยอะมันก็จะยิ่งเยอะขึ้นประมาณนี้ทุกคน skill ก็ประมาณนี้แหละ โอเค ของไททันหญิงก็มีประมาณนี้นะทุกคนก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมละ เนาะตอนนี้คือเขาทำเรียบร้อยแล้ว คือโมเดลเสร็จแล้ว gameplay เสร็จแล้ว skill เรียบร้อยแล้ว ไททันหญิง เสร็จกระจกของไททันก็เรียบร้อยแล้วทุกคน คือตอนนี้เหลือแค่อัปเดตเหมือนที่ผมบอกนะ คือรออัปเดตเลยนะ อัปเดตหน้ามาพร้อมกับระบบ trade นะทุกคน แล้วก็มากับไททันหญิง แล้วก็ Battle Pass ใหม่ อันนี้คือมาแน่นอน 3 อย่างนี้นะ Battle Pass แล้วก็ไททันหญิง แล้วก็ระบบ trade มาแน่นอน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ พูดถึง เซิร์ฟทดลองนะครับ ตอนนี้เขาจะปิดแล้วนะทุกคน เนี่ยเขาจะปิดแล้ว แล้วก็ ส่วนไอ้ข้อเสียที่ผมพูดไปก่อนคลิปก่อนหน้านะ ที่มันแบบว่า ราคาของ trade เนี่ยที่มันไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่ตอนนี้เนี่ยเขากำลังปรับนะทุกคนให้มันแบบสูงขึ้นนะประมาณนี้ แล้วก็วันนี้เนี่ยที่ผมถ่ายอยู่ก็คือวันที่ 16 ใช่ไหม เขาจะปิดเซิร์ฟทดลองวันที่ 17 นะ ส่วนใครที่ยังเข้าไม่ได้ก็ไม่ต้องเข้าแล้วทุกคน คือมันแค่เป็นเซิร์ฟทดลองให้เราเข้าไปทดลอง bug เฉยๆนะประมาณนี้นะทุกคน โอเค คลิปนี้เนี่ยใครได้สาระก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องผมนะ คือเป็นกำลังใจให้มากเลย ช่วงนี้เนี่ยคือยอดวิวดีมากเลย คือผมรักษายอดวิวได้ประมาณพันกว่าๆคือไม่เคยทำอ่ะ <laughs> เป็นช่องใหม่ด้วย เนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้นะผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ก็ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องผม ใครมีคำถามเหมือนเดิมครับ คอมเมนต์มาใต้คลิป แล้วผมจะมาตอบคำถามทุกคนให้นะครับ โอเค สวัสดี วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกคน